สวัสดีครับอยู่กับผมตอเดอร์แมน วันนี้เราอยู่กันในเกมวิวาใบสั่งตาย บัตรอินโมบาย เอาละยังไงมันก็เป็น เกมแรกที่เล่นของช่องนี้ด้วยสิ ที่ไม่ใช่โรบ็อก วันนี้เราก็มาอยู่กับอะไรอย่างเกม puzzle อย่างวิวาไปสั่งตาย ที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นหลายๆคนเล่นกันมาแล้ว แต่ผมนั้นเพิ่งจะมาเล่น ก็เราจะมาเริ่มกันที่ บทที่1เลยตอนที่1วิวาใบสั่งตายตอนที่1แนะนำให้สวมหูฟังเพื่อรับความสนุกอย่างเต็มที่ไม่เป็นไร ทำการล้างไฟล์แป๊บนึงนะรีเซ็ตเกมสำเร็จ มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าหนิงจื้อฝู พอลองนึกดูแล้ว การรู้จักกันของผมกับโมฉีนั้นน่าสนใจจริงๆ ตอนที่พ่อแม่ของผมไปขอให้ไปพบกับภรรยาที่จะแต่งงานด้วยในอนาคต ผมรีบปฏิเสธเสียงแข็ง นี่มันยุคสมัยไหนแล้ว ยังมีคนทำตามวัฒนธรรมคลุมถุงชนนี้อีกเหรอ หลังจากที่พ่อแม่ตายไป ผมจึงไปเยี่ยมครอบครัวที่พ่อแม่มั่นหมายเอาไว้ ให้ตามปรารถนาของพวกท่าน แต่แล้วผมก็ต้องเสียใจ เสียใจที่ไม่มาให้เร็วกว่านี้ และรู้จักเธอให้เร็วกว่านี้ ความรักของเราไม่เกี่ยวอะไรกับพรหมลิขิตของพ่อแม่ มันเป็นแค่ความรักแรกพบ เผลอแป๊บเดียวเราก็อยู่ด้วยกันมา5 ปีแล้ว และวันนี้เป็นวันที่ความรักของเราจะผลิเต็มบานเต็มที่ ปวดหัวจริงๆ ช่วงนี้ฉันมักมึนหัวบ่อยๆ ต้องเป็นเพราะ เหล้าของพวกเพื่อนๆแน่ๆ หายใจเข้าลึกๆ ลึกๆ ต้องไม่ทำให้ขายหน้าในวันรับเจ้าสาวเด็ดขาด แตะเพื่อเปิดประตู โอ้ แปลกจังเมื่อกี้เหมือนมีเสียงคนเต็มหมดเลย ตอนนี้คนหายไปไหนกันหมดแล้วบ้าน อำกันเล่นปะเนี่ย พวกเขาจะซ่อนตัวอยู่ในบ้านกันเพื่อแกล้งเราหรือเปล่านะ แตะเพื่อดูบริเวณประตู ผู้เชือก <laughs> ผูกเชือกตายไปงั้นเหรอ นี่เป็นความคิดของโมฉีแน่ๆ คงต้องหาอะไรสักอย่างที่สามารถตัดเชือก มันซ่อนอยู่ไหนนะ ดูคำแนะนำเมื่อไม่มีเบาะแส ดูคำแนะนำ โมฉีชอบซ่อนสิ่งของในภาชนะ ดังนั้นสิ่งของสำคัญจึงมักถูกวางไว้ในตะกร้าไม้ไผ่ที่อยู่อีกด้านหนึ่งของบ้าน แตะเพื่อเปิดตะกร้าไม้ไผ่ แตะเพื่อเก็บไอเทม ดูคำแนะนำ กรรไกร ไม่คมมาก แต่ก็ยังใช้งานได้ เลือกไอเทมที่จะใช้ ตัดเชือก โมฉี นั่นคุณหรือเปล่า โมฉี ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ผมรู้สึกเหมือนฝันเลย
有请新人
พิธีกร เชิญบ่าวสาวเข้าพิธี
一拜天地。
1คำนับฟ้าดิน
二拜高堂。
สองคำนับพ่อแม่ <laughs> เกิดอะไรขึ้น ทำไมแค่แป๊บเดียวฉากก็เปลี่ยนแปลงแล้ว สามคำนับกันและกัน เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ โมฉี โมฉี โมฉีคุณอยู่ที่ไหน แขกก็ไม่อยู่แล้ว มือถือทำไมไม่มีสัญญาณล่ะ หนิงจื้อฟูบีบแขนตัวเองอย่างรุนแรง เจ็บจัง ไม่ใช่ภาพลวงตา อำกันเล่นหรือเปล่า หรือว่า ไม่มีเวลาสนใจเรื่องพวกนี้แล้ว เราต้องหาโมฉีให้ได้ก่อน โอ้ เตาอั้งโล่ปลอมทำจากผ้าแดงและไดร์เป่าผม ฮะ <laughs> อะไรนะ อาหารบนโต๊ะนี่กระดาษหมดเลยเหรอ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย ไหนดูหน่อย เป็นตัวเลข12ตัวและมีอักษรจีนสินะ อาหารกระดาษทั้งนั้นเลย อันนี้ คล้ายกับตรงนั้นอยู่ฮะ เอ๊ะ อะไร ที่แท้ก็หมวกกับเนคไท ไม่ใช่ฮะ โคมไฟกดได้ไหม ไพ่นกกระจอกพวกนี้เหมือนจะจงใจวางไว้ที่แห่งนี้ ไพ่นกกระจอก สัญลักษณ์ไพ่นกกระจอกเหรอ เดี๋ยวไปดูที่อื่นก่อน ตรงนี้มีคนกระดาษพิธีกร มีรูปพ่อแม่ พ่อแม่ของโมชิเสียชีวิตจากอาการป่วยเมื่อปีที่แล้ว ทำไมตอนไหว้ฟ้าดินถึงเห็นพวกเขานะ เพราะเราเมาค้างเลยถึงเห็นภาพหลอน รูปหน้าศพเต็มไปด้วยฝุ่น อันนี้อะไร กล่องไม้ กล่องถูกล็อกไว้เปิดไม่ได้ มีแบงก์กงเต็กฉีกขาดอยู่ในถาด มีเทียน เจอเทียนที่ยังไม่ได้จุดไฟด้วย อะไรกดได้อีก ไหนกด ดูทางขวาบ้าง คนกระดาษอีกแล้ว หนิงจิ้วฟูลองเอาคนกระดาษออก แปลกเกิน ทำไมคนกระดาษถึงหนักกว่าหินล่ะ ออกแรงขนาดนี้ยังไม่ขยับเลย เหมือนต้องการอะไรฮะ อันนี้โอ้โห นี่ชักถูกล็อกไว้ มันจะเยอะไปไหมเนี่ย <laughs> ของเนี่ย นี่อะไร แป้งกาว กาวสมัยก่อนมักใช้ติดกระดาษก่อน มีเด็กกระดาษขวางประตูไว้ เอ๊ะ บนมีตัวอักษรบนโคมไฟกระดาษ อ๋อ โคมไฟ ต้องไปหาไฟแน่ๆอะไรอย่างงี้ อ๋อ นี่ใช่ไหม เหมือนจะเป็นอักษรเมื่อกี้ฮะ แต่ลอกขาดอันนึง ต้องหาวิธีการจุดเทียนนี้ให้ได้ก่อน เอา อันนี้ก็เปิดไม่ได้ เทียน แป้งกาว ใช้ร่วมกันได้ไหมไม่ได้เนาะ มีแต่เนี้ยยังไงมันก็ตรงเนี้ย ไม่ได้ อันนี้ก็ไพ่นกกระจอก อันแรกดูเหมือนรูปบ้าน อันนี้ อันที่สองคือสามอันที่สามคือสอง เอ้าใช้ได้ใช่ไหมกุญแจ กุญแจที่พบในกล่องไพ่นกกระจอกทำไมมันง่ายตรงนี้เลยเนี่ย กุญแจนี่ใช้กับตรงไหนอันนี้ เอาไปใช้ตรงไหนกันนะ ฮะกดได้ด้วย อย่าบอกนะว่า โอ้ my god ชัดเจนมาก อันนี้อยู่นี่อันนี้ตรงนี้ อันนี้ตรงนี้ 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 อันนี้ตรงนี้อันนี้ตรงนี้ ได้ละแบงก์กงเต็กแบงก์กงเต็กที่แปะกาวแล้ว เอาแบงก์กงเต็กมาเฮ็ดหยัง นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ หรือว่าให้เด็ก หรือว่าต้องใส่เงินไว้ในอั่งเปา ก็ต้องหาซองอั่งเปาก่อนเนาะ ตรงนี้เปิดอะไรได้ไหม ไม่ได้อะ เอ้าใส่ตรงนั้นได้เหรอ ใส่แล้วมีอะไรอ่ะ ก็ต้องมีไฟก่อนแหละเอาจริง มันคืออะไรกันนะ คนกระดาษที่เหมือนพิธีกร กุญแจนี่ยังไม่รู้เลยจะใช้ที่ไหน เอ๊ะอะไรอ่ะ อีกนิดเดียวก็จะเอื้อมถึงแล้วนั่นมันอะไร ชุดก็ไม่ใช่ ไม้ขีดไฟโอ้ <laughs> มันมาซ่อนอยู่ตรงนี้ อ๋อสุดยอดจริงๆชัดเจน อันแรกมัน เป็นแบบนี้อันที่สองเหมือนเลข5อันที่สามเหมือนคำว่าปีอันที่สี่คือเหล็ก เราใส่ทีละอันเลยเอาจริง เอามาเทียบกับตรงนี้ใช่ไหมล่ะ อันแรกก็คือ อันแรกคือ552ใช่ไหม อันแรกคือรูป ขีดไขว้ตรงนี้ รูปขีดไขว้ใช่อันแรกคือ5 5 2อัน52อะไรนะ52 5271 5271 5271 5271ลืม52 5271แป๊บน่าจะอันนี้แหละที่ต้องใส่5271อันนั้น3 5271 339ได้แล้ว มีซองอั่งเปาว่างเปล่านี่ต้องใส่นี่ชัดเจนนะ ได้ซองเสื้อผ้าคนตายมาไว้ในกระเป๋าเดินทาง เดี๋ยวต้องเอาซองอั่งเปาไปให้เด็กนั่น เอาไป ฮะหายไปแล้วเป็นไปได้ไงหรือว่าจะเป็น ผีหรือคนฉันก็ไม่กลัวทั้งนั้นแหละเอาโมชิขึ้นมาโอ้โหโคตร โคตร อ๋อ ไป นั่นโมชิหรือเปล่านั่นไม่น่าใช่โมชิเหรอโมชิโมชิคุณจะไปไหนอะ โมชิหลิงจื้อฟูเป็นคนบอกเอง โมชิรอก่อน เจ้าสาวชุดขาวกำไล กำไลหมายถึงสัญลักษณ์แห่งความรักของเราเหรอ มันยังอยู่กล่องบนโต๊ะห้องโถงคุณอยากให้ผมไปเอามาเหรอ กำไล แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หมายถึงกล่องนี้ใช่ไหม เหมือนจะต้องหาผีเสื้อ โมชินั่นใช่หรือเปล่า ไม่มีการตอบสนอง แปลกจังทั้งที่อยู่ใกล้แค่เอื้อมแต่ทำไมจับผ้าคลุมไม่ได้ล่ะ เหมือนมันอยู่ไกลกว่าที่คิดเลย กุญแจ ดูเหมือนกุญแจดอกนี้ไม่ได้ใช้กับประตู ก็คงใช้กับอย่างอื่นที่ไม่ใช่ประตูอะ ว่ามีอย่างเดียวตรงเนี้ย เปิด กรรไกร1 ใน 6ของประเพณีการแต่งงานมีความหมายว่าครองคู่ไม่ทิ้งกัน อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ไม่ได้ใช้กันนี่ฮะ กรรไกรไปใช้ทำอะไร ไม่น่าใช่ นี่เหรอ ชัดวัดผ้าแดง เศษผ้าสีแดง แล้วจะเอาเศษผ้าสีแดงมาเอาไปทำอะไรอะ ใช้จับแมลงเหรอ ไม่ใช่ แจกันก็ไม่น่าใช้ จะว่าไปข้างบนนั่นอะไร เครื่องประดับผีเสื้อห้อยอยู่บนลูกโป่ง โอเค รู้แล้ว ก็ไม่ใช่ แล้วเราจะเอาผ้าสีแดงไปทำอะไร อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็เหมือนจะจบไปแล้ว อาหารกระดาษ อันนี้ก็ยังไม่รู้ต้องทำไงต่อ ผ้าสีแดง ผ้าสีแดง ทำยังไงต่อนะ ผ้าแดง เศษผ้าสีแดง ขอดูคำแนะนำหน่อย อ๋อ เช็ดฝุ่นบนรูปหน้าศพทั้งสอง ใครจะคิด <laughs> เมื่อกี้รูปถ่ายมีหน้าตางี้เหรอ เช็ด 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 อ๋อ โอเค คนในรูปล่ะ ไม่มีซะละ โอ้ my god จำยังไงเดี๋ยวทีนี้ สัญลักษณ์นี้ชัดเจน เหมือน3กับเก้าอี้ 3กับเก้าอี้ คนนั่งกับโกะ 3เก้าอี้ คนนั่งโกะ 3เก้าอี้ เก้าอี้ รูปที่เหมือนเก้าอี้ เก้าอี้ อันนี้ คนนั่ง คนนั่งปะ น่าจะเป็นอันนี้ กับ อะไรอะ คันชั่ง 1ใน6ประเพณีการแต่งงานมีความหมายว่าสมปรารถนา คันชั่งเหรอ เฮ้ย ตกใจ คนกระดาษสองคนนี้คือคุณลุงคุณป้า ไม่สิ ตอนนี้ต้องเรียกว่าพ่อกับแม่แล้ว ท่านทั้งสองเป็นห่วงโมชีเหรอ งั้นผมจะหาตัวเธอให้เจอ จะไม่ให้เธอเป็นอะไรเด็ดขาด หายไปซะแล้ว น่าจะใช่ ไม่ใช่อะ เครื่องประดับผีเสื้อ เครื่องประดับรูปผีเสื้อมีความหมายว่าโบยบินด้วยปีก เอาไปใส่สองอันแรกแล้วกัน เหลืออีกอันนึงเนาะก็คือที่อยู่ในลูกโป่ง เราทำไงต่อดี ได้ไหมไม่ได้ แล้วถ้าไปตรงเนี้ย ได้เฉยเลย What the heck that ธนู ในงานแต่งงานตามประเพณีเจ้าบ่าวจะยิงธนูใส่เกี้ยวเพื่อขับไล่วิญญาณร้าย เกี้ยวนี่คือตัวอะไร เกี้ยวมันคืออะไร แต่รู้แหละยิงอะไรมีอย่างเดียวแหละที่ยิง ปะหมวกมา เครื่องประดับผีเสื้ออันไปใส่เลย ฟึบเปิด กำไลหยกของที่ระลึกของแม่ที่มอบให้หมูฉีเป็นสัญลักษณ์ของความรักตามความปรารถนาสุดท้ายของตน กำไลนี้เป็นสมบัติของแม่ผม ตอนเธอยังมีชีวิตอยู่มักจะบอกกับผมว่ากำไลนี้เป็นของขวัญที่ ให้ผมมอบให้กับเจ้าสาวในวันแต่งงาน แม่ยังบอกอีกว่ากำไลนี้จะปัดเป่าวิญญาณร้ายและปกป้องจากความโชคร้าย ทุกครั้งที่เห็นกำไลนี้หมูฉีจะพูดติดตลกเสมอ เธอบอกว่าแม่ในอนาคตของเธอได้เตรียมกุญแจมือ ไว้ให้ตั้งแต่ที่เธอยังไม่เกิดแล้ว เพื่อล็อกตัวเธอให้อยู่ในตระกูลหนิงตลอดชีวิต ทำไมต้องให้เราหยิบกำไลตอนนี้ด้วยนะ รีบไปหาเธอไปถามเธอกันเลยดีกว่า ไปกันเลย โมฉีคุณอยู่ไหมโมฉี ประตูเปิดแล้วโมฉีน่าจะรออยู่ข้างในไปเข้าไป โมฉีอยู่นี่เองผมเป็นห่วงคุณแทบแย่ โมฉีโมฉี อย่าเข้าไปนะ โมฉีทำไมมีสองคนล่ะ
那个不是我，不要靠近他。
คนนี้ก็ อย่าเข้าใกล้เธอนะฮะอะไรนะ หายไปไหนแล้ว เฮ้ยตก เธออยู่ด้านหลังคุณโมฉีระวัง เออ เนี่ยโมฉี จือฟูช่วยด้วย ไปที่หมู่บ้านจางหลิงโมฉีโมฉี บทที่ 1ไหว้ฟ้า ยินเสร็จแล้ว คลิปของวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ เราไว้ต่อกันที่ part ต่อไป ขอขอบคุณที่ดู